สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับ มีท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะมากว่าไฟสูงอัจฉริยะหรือไฟสูงที่เรียกว่า auto high beam เนี่ยเขาเปิดยังไงนะครับ ตามมาดูเลยครับ ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถขึ้นมานะครับ ไฟหน้าออโต้ก็จะทำงานอยู่แล้วนะครับ เป็นแบบนี้เลยครับ และไฟสูงนะครับก็จะทำงานให้อัตโนมัตินะครับ สังเกตได้จากสัญลักษณ์ที่หน้าจอนะครับ ถ้ากรณีที่เราสตาร์ทรถขึ้นมาแล้ว ไฟหน้าเป็นรูปตัว A นะครับ ถ้ากรณีไฟสูงอัจฉริยะนะครับ มันไม่ติดให้อัตโนมัติ เราต้องทำยังไงนะครับ ตามมาดูครับ เราต้องมาดันตรงนี้นะครับ ดันออกนะครับตำแหน่งเปิดไฟดันออกนะ นี่ ดันออก มันจะวนเรื่อยๆนะครับ นี่กลับมาเหมือนเดิม ดันครั้งที่หนึ่งเป็นไฟสูงนะครับ ดันครั้งที่สองปิด ดันครั้งที่สามกลับมาอัตโนมัติเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ครับก้านไฟเลี้ยวนะครับ